สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกมลวรรณ-ม.หก/สอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง เลขที่สิบสองค่ะ วันนี้จะมาอธิบายวิธีการใช้ไขควงปากแฉก ไขควงปากแฉกจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ ด้านหัวมันจะมีสี่แฉก ใช้ไขสกรูที่มีหัวสี่แฉกหรือผ่าไขว้กันอย่างนี้ค่ะ เวลาที่เราจะใช้ไขควงปากแฉก ไขไปกับสิ่งของที่เราต้องการไข เวลาบิดจะต้องออกแรงกดที่ด้ามค่ะ เพื่อให้ไขควงตัวไขควงปากปากแฉกกับตัวน็อตไม่หลุดจากร่องค่ะ เพื่อให้ไขง่ายกว่าขึ้น อย่างนี้ค่ะ เวลาไขกลับก็จะคล้ายๆตอนไขออกเลยค่ะ ออกแรงกดที่ด้าม เพื่อให้ตัวปากกับตัวสกรูเข้าหากันและไม่บิดหลุดออกจากร่องค่ะ ขอบคุณค่ะ